ประเทศไทยก็ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งผลไม้นานาชนิดแล้วนะคะ ตามฤดูกาลต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ลิ้มรสความสดหวานของผลไม้กัน ผลไม้ต่างๆในท้องตลาดนั้นเมื่อมีมากเกินความต้องการของผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาแปรรูป อย่างเช่นเป็นผลไม้ดองบ้าง ผลไม้แช่อิ่มบ้าง จะเพิ่มสีสันเป็นผลไม้ทรงเครื่องได้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะดิฉันก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านขายผลไม้นะคะ ซึ่งมีทั้งผลไม้สด ผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้ดอง แล้วก็ผลไม้ทรงเครื่องนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกน้ำลายสอไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะร้านแบบนี้นะคะ รับรองว่าขายดีค่ะ เพราะว่าคนทุกรุ่นทุกวัยเนี่ยนะชอบรับประทานกัน วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำผลไม้ทรงเครื่องอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมะกอกทรงเครื่องค่ะ
มะกอกเป็นผลไม้ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งออกผลได้ทั้งปี ตลาดผลไม้ที่สามารถซื้อหามะกอกได้ก็คือตลาดมหานาคแล้วก็ตลาดสดทั่วไปแหละค่ะ การเลือกซื้อมะกอกนั้นก็ต้องดูที่ผลให้มีลักษณะผลสดตึงไม่เหี่ยว ซึ่งราคามะกอกเนี่ยนะคะก็จะตกกิโลละประมาณ สี่สิบ บาท จากนั้นก็นำมะกอกมาต้มกับน้ำร้อน เมื่อสุกแล้วก็นำลงทุบนะคะ เพื่อรีดเม็ดออก การทุบมะกอกต้องระวัง อย่าไปทุบแรงเกินไปค่ะ เพราะว่ามะกอกเนี่ยจะแหลกแล้วก็ไม่น่ารับประทาน นำมาทำทรงเครื่องโดยต้องตั้งน้ำตาลกับน้ำสะอาดนะคะ เคี่ยวบนไฟจนร้อนจัดได้ที่ ให้สังเกตที่น้ำตาลนะคะจะเหนียว แล้วก็รอให้น้ำตาลเย็น จากนั้นจึงนำมะกอกที่รีดเม็ดออกแล้วเนี่ยลงไปเคี่ยวด้วยกัน ใส่เกลือ ใส่กุ้งแห้ง ใส่พริกแดงสดนะคะ ที่ตำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คนให้เข้ากัน แล้วก็ยกลงเตรียมจัดใส่ถุงพลาสติกเพื่อวางขายค่ะ เครื่องจิ้มที่ต้องเตรียมเอาไว้ขายกับมะกอกทรงเครื่องนะคะ ก็เป็นพริกกระเกลือแห้งนะคะ เพราะว่ามะกอกทรงเครื่องนั้นมีรสชาติจัดอยู่แล้ว การทำพริกเกลือนั้นก็มีส่วนผสมดังนี้นะคะ คือพริกแดงแห้งที่ตำละเอียด น้ำตาลทราย เกลือนำมาผสมรวมกันค่ะ
ถ้าคุณอยากจะมีร้านอย่างนี้สักร้านหนึ่งเนี่ยนะคะ พรุ่งนี้ติดตามชมให้ได้จะมีกรรมวิธีในการทำผลไม้ดองมาฝากค่ะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ